สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ขอกล่าวสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับชาวบารมีคนจนทุกคนรวมถึงสมาชิกหน้าใหม่ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมคลิปข่าวสารของบารมีคนจนครับถ้าหากว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารใหม่ๆสวัสดิการอะไรต่างๆข่าวสารของพี่ป้าแม่น้องเพื่อจะได้รับทราบสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองครับ สำหรับวันนี้นะครับตรงกับวันศุกร์ที่ 24 เมษายน 2563 ซึ่งก็ในวันนี้ครับบารมีคนจนก็อยากจะขออัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องครับเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากทางกระทรวงการคลังซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทมาเพิ่มอีกประมาณ 700,000 คนครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านเกณฑ์นะซึ่งทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะครับผมที่กำลังเดือดร้อนอยู่ต่างก็ดีใจครับ inbox มาแจ้งทางบารมีคนจนครับว่าได้รับเงินเข้าในบัญชีเรียบร้อยแล้วครับและก็มีบางส่วนครับผมที่ inbox มาสอบถามข้อมูลและก็ข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับทางการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะซึ่งทางบารมีคนจนก็ได้มีการทำการตอบท่านสมาชิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเอาละครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะลองมาดูกันนะครับโควต้าที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะเหลือกลุ่มใดบ้างและก็กลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงินกลุ่มใดบ้างที่จะโดนตัดสิทธิ์กลุ่มทบทวนสิทธิ์มีโอกาสได้ไหมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับพ่อแม่พี่ป้าบารมีคนจนครับก็ซึ่งหลังจากทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ได้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งผู้ที่ผ่านเกณฑ์และก็ไม่ผ่านเกณฑ์รวมไปถึงผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ครับสำหรับเรื่องของการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการปิดระบบลงไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเริ่มทยอยจ่ายเงิน 5,000 ไปให้กับพ่อแม่พี่น้องในบางกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมส่วนกลุ่มที่เหลือตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็เร่งพิจารณาข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือสถานะที่ไม่ได้รับสิทธิ์และก็ตอนนี้ได้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไปแล้วเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5 บาทไปแล้วเนี่ยนะ มีคนลงทะเบียนทั้งสิ้นมากกว่า 28 ล้านคน และหลังจากที่เราเนี่ยตัดการลงทะเบียนซ้ำซ้อนออกไปนะครับ ก็จะเหลือจำนวนคนที่ลงทะเบียนทั้งสิ้น 23.5 ล้านคนนะครับผม ซึ่งใน 23.5 ล้านคนก็จะมีผู้ที่ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครองนะครับ คือชื่อนามสกุล เลขบัตร เลขหลังบัตรตรงกันนะครับผม มีจำนวนถึง 21.1 ล้านคนครับ แล้วก็จะมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนบางกลุ่มนะครับ ไม่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครองอีกประมาณ1,800,000 คน สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าใส่คำนำหน้าชื่อ หรือสะกดชื่อ หรือว่านามสกุลของตัวเองผิดนะครับ รวมถึงการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อาจจะกรอกมาผิด หรือว่ากรอกเลขหลังบัตรประชาชนผิดครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ1,800,000 คนนะเอาละครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ มีอีกประมาณ 600,000 คนครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่ากำลังลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าสรุปว่าจะได้รับหรือว่าไม่ได้รับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกลุ่มแรกกันนะครับ กลุ่มซ้ายมือกลุ่มที่เป็นกล่องสีฟ้านะครับ ที่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครองที่มี 21.1 ล้านคนครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มีอยู่ประมาณ4,200,000 คนครับ ที่ได้รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งโครงการโควต้าเดิมของทางกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการเปิดไว้ทั้งหมด 9 ล้านสิทธิ์นะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ เมื่อหักลบกับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับเงินไปแล้ว ที่มีจำนวน4,200,000 คน ฉะนั้นแล้วครับก็จะเหลือสิทธิ์อยู่ประมาณ4,800,000 คนครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูข้อมูลกันอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง และก็ได้รับ SMS แจ้งกลับมาว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันเนี้ยก็คืออีก6,300,000 คนนะครับผม ซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับได้มีการส่งข้อมูลเข้าไป แล้วก็มากกว่า4,800,000 คนเลยครับ และก็จะมีอีกบางกลุ่มนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ส่งข้อมูลนะ มีจำนวนถึง1,500,000 คนเลยทีเดียวเชียวครับ และเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดูกลุ่มสีแดงกันนะครับ กลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ครับ โดนตัดสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อย มีถึง10,600,000 คน ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นใครบ้าง กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่อาชีพอิสระนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนนักศึกษา หรือเจ้าของกิจการ หรือพนักงานเงินเดือนครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องครับที่มีกลุ่มอาชีพเป็นเกษตรกรครับ ก็จะถือว่า ตกอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ถึง10,600,000 คนเลยทีเดียวครับ โดยกลุ่ม 10,600,000 คนนี้ครับ ก็จะมีทั้งผู้ที่ได้รับ SMS ไปแล้วเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น4,700,000 คนเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับ SMS ครับ ก็มีอยู่ประมาณ5,900,000 คนครับผม ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่ได้อยู่ในกลุ่มของคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเริ่มเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งการทบทวนสิทธิ์นะครับจะมีสิทธิ์ให้มากถึง5ล้านสิทธิ์ในการขอยื่นทบทวนนะครับ และก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการทำการโอนเงินเพิ่มเติมไปให้กับพ่อแม่พี่น้องถึง 700,000 คนเลยทีเดียวเชียวครับซึ่ง 700,000 คนนี้เป็นกลุ่มใครบ้างนะครับนั่นก็คือ กลุ่มที่1จะเป็นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ได้ส่งข้อมูลกลับมาให้ทางกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งกลุ่มนี้โอนเพิ่มให้ถึง 500,000 คนเลยทีเดียวครับและก็กลุ่มที่2ครับก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ครับผมซึ่งเข้ามายื่นขอทบทวนสิทธิ์และทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาข้อมูลต่างๆแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องส่งทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลนะซึ่งก็พบว่ามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 200,000 คนนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการโอนเงินไปให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ไปเป็นจำนวนถึง 200,000 คนไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินในเมื่อคืนนี้ด้วยนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินหรือว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวเราลองเนี่ยมาช่วยกันวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนตรงนี้นะตั้งใจฟังนะว่าสิทธิ์ที่เหลือเนี่ยจะเหลือกันอีกกี่สิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 สำหรับกลุ่มสีเขียวนะครับสิทธิ์ที่เหลือจะมีอยู่ประมาณ4,300,000 คนนะครับและก็กลุ่มสีแดงนะครับที่ได้รับสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์5ล้านสิทธิ์ใช้ไปแล้ว 200,000 สิทธิ์นะครับก็จะเหลือสิทธิ์อยู่ประมาณ4,800,000 สิทธิ์นะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันที่24 เมษายนนะครับจะเหลือสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับผมนั่นก็คือ4,300,000 บวกกับ4,800,000 นะครับผมก็จะได้เท่ากับ9,100,000 สิทธิ์ครับผม ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มสีเทาและกลุ่มสีแดงครับผมซึ่งก็จะมีทั้งผู้ที่ส่งข้อมูลมาแล้วและก็อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและก็กลุ่มที่กรอกข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมไปถึงผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และก็ทำการยื่นอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์ไปทางกระทรวงการคลังด้วยนะครับและก็ในวันจันทร์ที่ 27 เมษายนนะครับจะได้รับสิทธิ์เพิ่มอีกประมาณ1,500,000 สิทธิ์นะครับผมฉะนั้นแล้วครับเนี่ยเมื่อนำไปหักลบกับสิทธิ์ที่เหลือก็คือ9,100,000 สิทธิ์ครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่เหลือออกมาทั้งสิ้นอยู่7,600,000 สิทธิ์เลยนะครับผมซึ่งก็หมายถึงว่าจะมีพ่อแม่พี่ป้าบารมีคนจนอีกประมาณ7,600,000 คนนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติมนะก็หวังว่าพ่อพี่แม่ป้าที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้จะเป็นหนึ่งใน7,600,000 คนนี้นะครับที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบารมีคนจนในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาเล่าสู่พ่อพี่แม่ป้าฟังด้วยนะครับผมรวมไปถึงอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับญาติสนิทมิตรสหายของท่านด้วยนะและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารอะไรต่างๆสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆจากทางรัฐบาลเพื่อที่ว่าท่านจะได้รับทราบสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยตัวท่านเองครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผิดพลาดแต่ประการใดบารมีขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่ป้าเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใดยากดีมีจนขนาดไหนเราเกิดเป็นคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนผู้ยิ่งยงแด่บารมีคนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง